วันที่ยี่สิบสามก็มาย่อยของนะครับผม ของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ อืม แล้วก็วางบล็อกอาชีพนะครับผม เปิดคลิปแบบนี้เลยนะ ง่ายดี ที่จริงจะเล่าเรื่องแหละ แต่มันไม่ใช่แนวของผมอะ โอเค แลกสติ๊กมาครับผม นะ แลกเยอะๆนะฮะ จุกๆฟินๆไปเลย อ่า นี่คือร้านค้านะครับผม นี่ฮะ Unbreaking นะฮะ Infinity Protect ไอ วี โอ้โห Looting สาม อันนี้ของดีฮะ โอเค thank you เพื่อน ครับดาบเพชรมาให้ผมด้วยฮะ โอ้โห ใจดีจริงๆ นะฮะ ขอบคุณจริงๆ นะฮะ แลก Looting มาครับ แล้วก็บวกเลย อ่า แล้วก็แลกสติ๊กเหมือนเดิมฮะ แลกเยอะๆนะฮะ แลกจนเบื่อบอกเลยนะฮะ แล้วก็แลก Unbreaking มาครับผม ไปแล้วครับผม ไปตีบวกกันเลย ใส่ Infinity ให้ธนูนะฮะ แล้วก็เอาชุดเกราะมาย่อยนะฮะ เพราะว่า Enchant นี่มันไร้สาระนะฮะ ยกเว้นรองเท้านะ ของดี Enchant ที่ดีที่สุดคือรองเท้านะฮะ แล้วก็บวก Bending เข้าดาบนะครับผม แล้วก็แลกธนูมานะฮะ เอาธนูมาย่อยนะฮะ มันจะได้หินแหลม แล้วผมจะเอาหินแหลมนี้ไปทำบล็อกอาชีพให้ เอ็น พี ซี ฮะ อาชีพนักธนูนั่นเองนะ ของดีอันเนี้ย บล็อกอาชีพเนี้ย เคลียร์ S เลยอ่ะ อืม ผมให้ เอส เอส อาร์ เลย นะ แล้วก็มานอนนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็มาแลกขวานนะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะ เอามาย่อยนะ เอามาย่อยเป็นเหล็กนั่นแหละ อืม แลกไปครับผม แล้วก็มาตัดไม้นะฮะ วนลูปนะฮะ อืม ตัดเยอะๆเลยนะฮะ ปุ๊บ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  อืม แล้วก็เจอวัวด้วยนะครับผม อยู่ในกรงนี้ อ่า แล้วจะก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าวัวตรงนี้จะไม่เหงาแน่นอนนะฮะ โอเค แล้วก็มาแลกของเหมือนเดิมนะฮะ อืม แล้วก็แลกขวานมาด้วยนะฮะ ก็รู้กันอยู่แล้วนะ อันนี้คือวิธีครับโทเทมนะฮะ โอ้โห ใช้ของโคตรแพงเลย แตงโมยังไม่มีเลยนะฮะ แลกของเหมือนเดิมนะฮะ ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ไม่มีแตงโมนะฮะ แล้วก็มาเก็บข้าวนะ โตหมดแล้วนะฮะ โอ้โห โคตรฟินเลย โอ้ย ฟินจริงๆ เวลาเก็บข้าวเนี่ย เห็นกี่ครั้งก็ฟินนะฮะ เวลาเก็บ แล้วก็วางพรมนะฮะ เพื่อ ให้ข้าววัวนั่นเองนะ โอเคนะฮะ แล้วก็มาแลกขวานเพชรนะฮะ อืม ก็เดี๋ยวบอก enchant เข้าทีหลัง แล้วก็แลกดาบเพชรมานะฮะ อืม แล้วก็ตีบวกนะฮะ โอ้โห โคตรโหดตอนนี้ ยัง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 ไม่โหด วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เอาขวานมาย่อยนะฮะ ครับ เป็น pickaxe นะฮะ แล้วก็ขุดบ้าน อี พี ซี อันนี้ออกนะฮะ มันเกะกะเหลือเกินนะฮะ นะ ก็โล่งเลยทีเดียวนะฮะ ถอนออกนะ อืม มันรู้สึกสบายตาจริงๆ แล้วก็มานอนฮะ วันที่ ยี่สิบหก ก็เอาบันไดมาย่อยนะฮะ เป็นไม้เหมือนเดิมนะฮะ ก็ใช้ไม่เสียเปล่านั่นแหละนะ แล้วก็มาแลก stick เนี่ยแหละนะ อันนี้คือตลาดแลก stick นะครับผมนะ จะ ง่ายๆหน่อย แลกง่ายๆหน่อย อุ้มมันมานะฮะ แล้วก็วางที่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห ใช้ mod ให้เป็นประโยชน์นะ แลกเลยครับ โอ้โห แลกแบบสบายใจฮะ ไม่ต้องกลัวมันหนีนะฮะ มันอยู่ใกล้ๆนี่ไง แต่มันก็ reset นะฮะ อุ้มมันมา โอเคนะฮะ ตอนนี้ยังน้อยอยู่ อนาคตเดี๋ยวค่อยขยายเพิ่มนะ แล้วก็มาขุด obsidian นะฮะ อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่วันแรก แล้วก็ขุด obsidian มานะฮะ จะทำโต๊ะ enchant นั่นเอง และผมก็ไม่ enchant แล้วขุดมาทำไมวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ craft มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เสียเวลามากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะ craft มาทำไมนะ เสียเวลาจริงๆเลย เอาเอาเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าว มาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ เข้ามาตอนไหนเนี่ย โอ้โห เออ ตายซะ เออ เอา เอามาอุดลาวานี้แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยยังติดได้อยู่เนาะ โอเค แล้วก็มาตัดไม้เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาแปรรูปนะฮะ เป็นไม้ stick นั่นเอง แล้วก็เอามาแลกนะฮะ อืม แล้วก็แลก mending มาครับผม แล้วก็ตีบวกนะฮะ ใส่ชุดเกราะให้ครบนะฮะ ครบเซตเลย อืม ชุดเกราะ mending นะฮะ ครบเซตเรียบร้อย วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็มาแลกดาบเพชรนั่นเองนะฮะ อ่ะ ถอนทิ้งเลย enchant นี้ไร้สาระนะฮะ แล้วก็ครับโต๊ะ enchant มานะฮะ ไม่รู้ว่าจะ craft มาทำไม แล้วก็มาให้ข้าววัวนะครับ อืม สี่ตัวนั่นแหละ นะ มีแค่นี้นะฮะ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับผม ใส่ ใส่มัน ก็ใส่ไปงั้นๆนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้มาเก็บมันหรอกนะ ใส่ไปทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็มา craft โต๊ะหนังสือนะครับผม เอาไว้ enchant นะฮะ อ๋อ ทำเป็นวิธีเฉยๆ อืม ปึ๊บปึ๊บ ใส่ตรงนี้ ปึ๊บ อ้าววางผิด ไม่เป็นไรนะครับ อืม แค่นี้แหละ แล้วก็มาอุ้มวัวอีกตัวหนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งตัวตัวนี้ อ่ะ อ้าว ตรงนี้ อ่า โอเคนะครับผม แล้วก็มาแลก redstone นะฮะ lapis นะครับผม แล้วก็มาตัดไม้นะฮะ อืม ก็วนแบบนี้ฮะ ไม่ได้ไปไหนนะ ชิวๆไป ชิวเหลือเกินนะฮะ ตัดไม้ชิวๆนะครับผม ไม่ต้องคิดมากเลย อืม เป็นนักตัดไม้นะผมอะ แล้วก็มาแลกโคมไฟนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแลกมาทำไมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาแลก stick นะครับผม แล้วก็มานอนนะฮะ วันที่ ยี่สิบแปด ก็มาตีบวกนะครับผม มีซานอะไร อ่ะ ไม่มีอะไร โอ้ นี่ไง Efficiency เทรดกับ เอ็น พี ซี มันยากนะฮะ อ่ะ มาตีบวกเลย ง่ายๆ นะ อันนี้ฟอร์จูน ไม่ค่อยมีของดีสักเท่าไหร่นะฮะ มาแลกเหมือนเดิมดีกว่า ลูกบล็อกอาชีพนะ ดูลูก เอ็น พี ซี ดิ โอ้โห โคตรเยอะเลยนะ แล้วก็มาตีสลามนะ ให้เวลขึ้นเยอะๆ ขึ้นโคตรช้าเลย อันนี้ไม่แนะนำนะฮะ ไม่นัดนะฮะ ไม่แนะนำจริงๆ มันช้านะฮะ ไปทำฟาร์ม monster คงจะดีกว่า แล้วก็มาตัดไม้ เหมือนเดิม ชิวๆนะฮะ ตัดไม้ชิวๆเลย อันนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ ชิวๆไปวันนี้ ตัดไม้ชิวๆนะฮะ ตัดไปเยอะๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็ตัดไม้อ่ะ นะ แล้วก็มานอน แล้วก็มาแลกสติ๊กนะฮะ วันที่ยี่สิบเก้า แลกแบบอิ่มๆเลย แลกไปครับผม แลกแบบจุกๆฟินๆไปเลยครับผม แล้วก็แลก โปรเทคสี่มานะฮะ สองอันนะฮะ ขอบคุณครับผม ไปละ แล้วก็คราฟบล็อกอาชีพมานะฮะ ยังไม่จุใจตอนนี้นะ แลกเยอะๆเลย เอายังไง ขอ เอ็น พี ซี สักตัวหนึ่งนะฮะ ไม่ว่ากันไหม ไม่ว่ากันใช่ไหม วางตรงนี้ โอเคฮะ แหมไม่ต้องทุบอ่ะ เหมือนรู้หน้าที่อ่ะ เหมือนรู้หน้าที่ให้แลกสติ๊กอ่ะ อ่ะ หาบล็อกอาชีพมาอีกครับ แล้วก็โยนให้เพื่อนไปวันที่สามสิบ ทำต่อฮะ มีเยอะนี่แหละดีสุดแล้ว แลกสติ๊กแบบเพลินๆกันเลย แล้วก็แลก Unbreaking มาฮะ สองอันนะฮะ ขอบคุณครับผม แล้วก็ตีบวกอาวุธนะฮะ อ้าวพัง ไม่เป็นไรมาแลกอีกนะครับผม เวลไม่พอนะฮะ แล้วก็แลก bending มาครับผม แล้วก็มาตัดไม้นะฮะผม แหมใช้ไม่พอจริงๆ ยังไงก็ไม่พออะ stick อะ ต้องมาตัดอีกนะฮะ ตัดแบบเพลินๆนะฮะ แล้วก็ craft รั้วมานะฮะ เอาตรงนี้ละกันนะฮะ วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะ ทุบเตียง เอ็น พี ซี ก่อนนะฮะ มันเดินเพ่นพ่านมากเกินไปฮะ รำคาญ สร้างที่อยู่ของมันหน่อยนะฮะ อืม ทุบไป เตียเล่นโกเลมนี่งานหยาบแล้ว <laughs> แล้วนี่ขายอะไรครับ โอ้ sharpness ห้า โอ้โห ของดีอันนี้ แล้วก็วางรั้วนะครับ กันไว้ไม่ให้ เอ็น พี ซี เดินเพ่นพ่านนะฮะ อืม เดี๋ยวมันจะน่ารำคาญนะ เอาประมาณนี้ โอ้โห เป๊ะ เหมือนจับวาง เหมือนคำนวณไว้แล้ว แล้วก็มาที่ปิดประตูรั้วนะฮะ แล้วก็แลกชุดเกราะมาฮะ เอาไปย่อยนั่นเอง อืม โอ้โห แลกเยอะเกิน แล้วก็แลกที่พรวนดินมานะฮะ แล้วก็ทำ เอ็นวิว นะฮะ ไว้ตีบวกนั่นเอง ก็ตีบวกอาวุธนะฮะ อืม ให้ครบ ปึ๊บ โอเคครับผม ชุดเกราะเราโหดละ แล้วก็มาตัดไม้เหมือนเดิมครับผม นะ ใช้ไม่เคยพอนะฮะ แล้วก็มานอนนะฮะ วันที่สามสิบสองนะครับผม วางบล็อกอาชีพให้ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะ เก็บของที่ไม่จำเป็นอาชีพนักตกปลา เอาจะตีตอนเริ่มต้นนะฮะ หลังๆไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็มาแลก stick นะฮะผม แบบแลกอิ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็แลก Unbreaking มานะครับ สอง ขออีกสามอ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณ แล้วก็แลก power ห้า มานะฮะ เฟรมมาครับผม ตีบวกนะฮะ อืม เอาพังอีกแล้ว แล้วก็ตีบวกนะฮะ ให้ครบสุดเลย อ่า เวลไม่พอนะฮะ เวลเหนือหนึ่งสุดยอด แล้วก็แลกเหมือนเดิมครับผม นะ ทั้งวันเลยทีนี้ แล้วก็มานอนนะฮะ วันที่สามสิบสาม แลกอาวุธมาหน่อยนะฮะ วันดิน แล้วก็แลก Nether Falling กับดาบติดไฟมานะฮะ เอนซานติดไฟนั่นแหละ เออ แล้วก็แลกชุดเกราะมาอีกฮะ เหล็กไม่พอทีนี้ เอามาย่อยนะฮะ แหมมอดนี้มันดีจริงๆ มันควรจะมีอ่ะ แล้วก็มาตีบวกนะฮะ อืม ส่วนดาบติดไฟนี่ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะ วันที่สามสิบสี่จนถึงสามสิบห้านะฮะ มาลงนรกนะฮะ ตามหาปราสาทเนเธอร์นั่นเองนะครับ อุดตรงนี้ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินตกลาวานะฮะ hardcore ด้วยนะ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ โอเค ออกเดินทางกันเลยนะครับ คุณผู้ชม ไม่รอช้านะฮะ โอเค ออกเดินทางมาโห แสงลาวาโคตรแสบตาเลยฮะ shader นี้ แต่ผมก็ชอบนะ มันจ้าดี มันจ้าซะเหลือเกิน นั่นฮะ ปราสาท Piglin นะฮะ เจอ เห็นไหมครับคุณผู้ชม และตรงนี้ผมลืมอัดคลิปนะฮะ คุณผู้ชมจะไม่เห็นนะฮะ ก็ขอโทษทีฮะ ลืมอัด คนเรามันมีผิดพลาดกันได้นะฮะ หวังว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรนะครับ นะ ไม่เห็นนะ ลืมกดอัดวันที่สามสิบหกนะฮะ นี่คือของที่ไปบุกนะฮะ อืม ก็ลืมอัดนะ โทษทีนะครับ แหม คนมันลืมเป็นนะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็มาขุดดินนะฮะ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มเมลอนนะ จะปลูกเมลอนตรงนี้นะ วางน้ำไปนะ วางน้ำไปนะครับ น้ำมีเยอะนะฮะ วางให้เต็มช่องนะฮะ แล้วก็ให้เป็นน้ำนิ่งนั่นแหละ เออ แล้วก็มาควนดินนะฮะ วางเมล็ดไปฮะ แค่สองเมล็ดนั่นเอง อืม ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แครอททองนะฮะ อาหารที่อิ่มที่สุดในเกมนี้นะครับผม กินปุ๊บ โอ้โห อิ่มแน่นอนนะ แล้วก็มานอน วันที่สามสิบเจ็ดก็มาแลกของนะฮะ อันนี้ผมแลกแบบทีเดียวเลย โอ้โห เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามันแลกทีเดียวได้ โอ้โห อย่างฟินนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็แลกซับเนตห้ามานะฮะ จะได้ตีแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็มาตัดไม้นะฮะ ตัดไม้อีกแล้ว แต่ยังไงก็ไม่พอจริง แล้วก็มาแลกนะฮะ เอามาแลกอย่างนี้แหละ เลยแบบ เลยไม่พอสักทีนะฮะ ต้นไม้จะหมดโลกอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มาครับบล็อกอาชีพธนูนะฮะ ไม่พอจริงๆนะฮะ วันที่สามสิบแปดจนถึงวันที่สี่สิบนะฮะ ตัวไหนว่าง อ่า ตรงนี้ว่างนะฮะ แหม มันรู้หน้าที่อ่ะ อืม แล้วก็บวกนะ อ้าว อะไรเนี่ย มอดนี้มันอุ้มเพื่อนได้ด้วยอะ โอ้โห ดีจริง ตรงไหนว่างครับ ตรงนี้ไป แหม มันรู้หน้าที่อ่ะ แบบไม่ต้องทุบอ่ะ อืม มันดีตรงนี้แหละนะ แล้วก็ดูเอมเบอร์นี่ โอ้โห สาม stack กับอีกครึ่งหนึ่งบ้าบอคอแตก นะฮะ แล้วก็ตามหาปราสาทเนเธอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเนเธอร์ละ รอบนี้เตรียมพร้อมมาดีนะฮะ โอเค ลุยกันเลยครับผม นะ เจอ Piglin นะฮะ แล้วไงครับ ไม่กลัวฮะ สุดก่อนเราโหดนะฮะ เรียบร้อย เละ กล้ามาสู้กับพี่งั้นเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะที่จะชนะพี่อะ เหนือฟ้าใต้หล้าข้าเป็นผู้ประเสริฐที่สุด <laughs> ทางไหนเนี่ย หาปราสาท Nether อยู่ฮะตอนนี้ เจอแล้วฮะ ตรงนี้ไง โอ้โห ที่จริง ตามหาจนแบบ หลายชั่วโมงกว่าๆเลยอะ แต่ก็เจอแล้วครับ นะฮะ สามวันนี้นะ อืม เจอ blaze rod ด้วยครับ โอ้โห ตีเลยฮะ ไม่กลัวนะครับ ชุดเกราะเราดีนะฮะ ได้ blaze rod มา นี่แหละ มามี looting สามเนี่ย โอ้โห drop โคตรง่ายนะ แล้วก็ของงั้นๆนะฮะ อย่างน้อยก็มีเพชร แล้วก็เจอที่ spawn Blaze ด้วยฮะ อืม นี่ไง ได้เวลาฟาร์ม โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วฮะ เจอ Wither Skeleton ด้วยฮะ ดูซิว่ามันจะ drop หัวไหม มันคงไม่ drop ง่ายฮะนั้น ไม่ drop นะฮะ โอเค กลับบ้านกันเลยครับ ไป กลับบ้านกัน แล้วเจอปราสาท Nether อีกที่หนึ่งนะฮะ และที่นี้แบบใกล้บ้านมากเลย ใกล้ประตูมิติมากเลย ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เดินทางไปโคตรไกล ที่จริงอยู่แถวประตูมิติเนี่ย ใกล้ๆกันเองนะฮะ มันใกล้กันมากเลย ดูดิ สองร้อยลบหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห โคตรใกล้อ่ะ โอเค ก็กลับบ้านกันเลยนะฮะ มาถึงกันแล้ว ผมไม่ได้มาอีกแล้ว ตรงนี้อะนะ โอเค กลับบ้านมาก็เอาของเก็บนะฮะ โคตรรกเลย เก็บไปของที่ไม่จำเป็น แล้วก็มาตัดไม้นะฮะ ตัดไม้อีกแล้ว ก็ตัดไปเยอะๆเลยฮะ เอาไปแลกนั่นแหละนะ จะเอาไปทำอะไรล่ะ ใช่ไหม ตัดแล้วก็เอาไปแลกดีครับ มาเยอะสถานนี้ แลกนะฮะ แลกอิ่มๆ ปึ๊บ หมดตัวนะครับ เพราะหมดตัวแล้วนะฮะ แล้วก็แลก Efficiency สี่มานะฮะ เป็นบวกเป็น Efficiency ห้า นะฮะ เอามาใส่ Pickaxe เลย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม ได้ที่ขุดเร็วที่สุดละ แล้วก็แลกมาอีกฮะ จะบวกใส่ขวานนะ แต่แพงเกินนะเวล ไม่เป็นไรครับ นอนนะ วันที่ สี่สิบเอ็ด มาตัดไม้เหมือนเดิม นะ อู้เจอ creeper โอ้โห ตกใจเลย อืม อืม bye bye ฮะ แล้วก็แลกเหมือนเดิม ปึ๊บ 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 หมดไหม ยังไม่หมด โอ้ แล้วก็ phantom มานะ วันที่สิบกว่าๆ สี่สิบกว่าๆ เพิ่งจะมาเลยเนี่ย โอ้โห เสียงน่าคิดถึงจริงๆ ปึ๊บ โอ้โห โคตรแม่น แล้วก็แลก Ender Pearl มานะ จะเป็น ดี เอ็น ละ รอบนี้ไปแน่นอน วันที่ สี่สิบสอง แลกฮะ แลก Ender Pearl มา แล้วก็ mark บ้านไว้ด้วยนะ เผื่อหลงทางนะฮะ ขอเตรียมตัวนิดนึงนะ แล้วก็มาปักไฟตรงนี้ เดี๋ยว creeper เกิดอีก เดี๋ยวตาย ขนาดมีชุดเกราะก็ยังกลัวนะฮะ ปักไฟให้ทั่วเลย แล้วก็มาตกแต่งร้านค้านิดนึงนะฮะ ให้มันสวยงาม สวยไหม คิดว่าสวยไหม โอเค ให้มันสว่างสวายนะฮะ โอเค แล้วก็มานอนนะฮะ เอาแรง วันที่ สี่สิบสาม จนถึงวันที่ สี่สิบสี่ นะฮะ ก็ไป ดี เอ็น กันนะครับผม ออกเดินทางเร็วหน่อย รอบนี้รู้ทางแล้วไง อืม มันจะไม่ได้เสียเวลานะครับ ขึ้นมาที่นี่ ไปกันเลยครับผม ใส่ลูกตาเอนเดอร์เลยฮะ ปึ๊บ ครบ ถูกด้านแล้วใช่ไหม ปึ๊บ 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 อีกสามอัน ใส่ไป เรียบร้อยนะฮะ ไปกันเลยครับ เอ้า ตกลาวา มันยังไม่โหลดนะฮะ โอเค มาถึงแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ไงที่ ดี เอ็น โอ้โห โคตรสวยเลย มีแสงออโรราด้วย ยิงกันเลยครับ โดนไหม ไม่โดน Enderman นะ วางน้ำไปจะทำอะไรได้ ทำอะไรได้ฮะ มีน้ำฮะ ทำอะไรได้ Enderman สุดโหดเจอน้ำเข้าไปก็คือไอตัวกากไปเลยฮะ เอา อือหือ อือหือ โดนมังกรดิด เป็นไง เป็นไง โอ้โห ไม่ทัน อายเขาไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บ แล้วมึงจะขึ้นไปทำไมเนี่ย เอา ยิงไปครับ ไม่โดนเว้ย อันนี้ อือหือ นั่นนี่อ่ะ โดนไหม โอ้โห เออ นั่นแหละ แล้วมังกรใน Minecraft นี่โคตรกระจอกเลยฮะ จริงนะ กระจอกจริงๆ เออ ใช้หมัดต่อยครับ วันพันแมน วันพันแมน โอ้โห ตาย ไม่เป็นหมัดนะ เป็นบล็อก เรียบร้อยฮะ จบเกม แล้วก็เก็บไข่มังกรมาด้วยฮะ เก็บไข่ เก็บแบบนี้นะฮะ เผื่อใครไม่รู้ ปึ๊บ โอเคนะฮะ ได้ไข่มังกรมาแล้วนะฮะ แล้วก็ไป End City กันเถอะนะฮะ ปึ๊บ โอเค ขว้างไปฮะ อันนี้มาถึงแล้วนะ End City เอา Enderman ตามเหรอ อืม จัดการเรียบร้อย แล้วก็เจอแล้วฮะ ปราสาท End City นั่นเองนะ ตรงนี้ แต่ไม่มีเรือนะฮะ มารุดของเฉยๆแหละ ก็มีของ ก็ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ สำหรับคนที่มาที่นี่ก็มาเอาของฟรีเฉยๆนั่นแหละ นะ shulker box นี่ก็ต้องเอาไปเหมือนกันนะ ของดีนะครับ เหมือนเป็นกระเป๋าพกพา แล้วเจอที่กลับบ้านแล้วฮะ mark พิกัดไว้ก่อน เผื่อได้ปีกแล้วจะมากลับ ที่นี่นะฮะ mark ไปครับ ปึ๊บโอเคนะครับ เผื่อกันหลงไง แล้วก็เจอ End City อีกที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมก็ออก ตามหาอีกที่หนึ่งเหมือนกัน เจอเรือนะฮะ รอบนี้โอเคนะครับ ไปเลย ต่อบล็อกไปฮะ กด shift ไว้ด้วยฮะ เดี๋ยวตกลงไปนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ตกโลก จบเลยซีรีส์นี้ ปึ๊บ ขึ้นลอยตัวไปฮะ โอ้โห มัน มันไม่ใช่เป็น monster มันเป็นตัวช่วยเรามากกว่านะ แล้วก็เอาปีก โอ้ย my god ได้แล้ว ปีก ปีกมังกรนะ โอเคนะครับ ล่อนเลยฮะ แหมสบายสบายซิวๆนะครับ มีปีกนะฮะ แล้วก็บอก enchant เข้าไป unbreaking กับ mending เข้าไปก็จบนะฮะ กลับบ้านกันเถอะครับผม ที่เรา mark พิกัดไว้เมื่อกี้นะครับ กลับบ้านกันเลยครับผม ไป โอเค กลับนะ โอเคนะครับ จบเกมนะฮะ ที่เหลือก็ทำฟาร์มนะครับผม ได้ปีกมาแล้วก็สบายนะฮะ อืม โอเคใส่ปีกเลยฮะ วันที่ สี่สิบห้า จนถึงวันที่ สี่สิบเก้า นะฮะ ก็มาคุบ ทุบบ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ ผลรวมวันนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เอาว่า เกิดข้อผิดพลาดนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะฮะ ทุบบ้าน เอ็น พี ซี นี่ทิ้งไปนะฮะ มันเกะกะ อืม แล้วก็มาตัดไม้นะฮะ ตัดไม้อีกแล้วนะครับ ใช้ไม่พอ ก็เอาไปแลก stick หมดอะ มันจะมีเหลือได้ยังไงล่ะ เอามีหมูอยู่ในนี้ด้วย โดนขังเหรอ มันน่าจะออกไปไม่ได้นะ มันเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาขุดหินนะฮะ จะทำฟาร์ม monster ไง เมื่อไหร่ได้ครบไหมเนี่ย โคตรช้าเลย อืม ขุดเข้าไป แล้วก็มาขุดบล็อกนรกนะฮะ เร็วกว่า ขุดอย่างเพลินนะ อืม ขุดโคตรง่ายเลยบล็อกนรก นะ แล้วก็โอ้โหได้บล็อกมาพอเลยนะ แล้วก็ไปทำฟาร์ม monster ตรงนี้แล้วกันนะ ที่หมู่บ้านตรงนี้นะฮะ เอากลางตรงนี้แหละนะ วางหีบไปนะฮะ แล้วก็วาง hopper ตรงนี้นะครับ เอาไม่พอ วางต่อไปอีกโอเคนะครับ แล้วก็เอาบล็อกนรกมานะฮะ แหมของมันดีจริงๆ แล้วก็ต่อขึ้นไป ยี่สิบสอง บล็อกนะฮะ ให้ monster ตกลงมาให้มันเหลือเลือดสักหนึ่ง เอ็กซ์ พี นะ หนึ่งหัวใจนั่นแหละ อืม แล้วต่อขึ้นไปอีกนะฮะ โอเค ต่อขึ้นมาบนนี้เสร็จแล้วนะก็ต่อแบบนี้ ใครทำตามก็ได้นะฮะ ผมไม่ว่า ต่อมา แปดบล็อกนะฮะ แปดหรือเจ็ดไม่รู้ แล้วเราก็มีอาชีพใหม่นะฮะ เป็นอาชีพที่ไม่มีอยู่ในเกมนะฮะ Legendary นะฮะ เป็นอาชีพที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นะฮะ อาชีพดีเจนไง หาจากไหนไม่ได้นะฮะ มอดนี้ บล็อกอาชีพวันนี้นะฮะ มาทำฟาร์ม monster ต่อนะฮะ ใช้บล็อก Nether เนี่ย โอ้โห แดงแป๊ดเลย เข้ากับฟาร์ม monster มาก บล็อกนี้ อ๋อ แสดงว่า ทำกว้างเกิน กดตรงนี้ออก โอเค แล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ ก็ไม่พูดมากอะ มันก็เหมือนแบบ ซีซั่นเก่าๆอะ ก็ทำแบบนี้นะ ต่อแบบนี้ เท่าๆกับอันนี้ ทำง่ายๆนะ เด็กประถมยังทำได้เลย ฟาร์ม monster เนี่ย ดูคลิปไม่กี่ครั้งก็ทำได้แล้ว อันนี้ผมพูดจริงนะ แล้วก็มาทำน้ำ infinity นะฮะ ใส่น้ำแบบนี้ ให้ monster มันไหล ลงไปนะฮะ ที่ฟาร์มของเรา เป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ทำอีกสองชั้นนะครับ แล้วก็มานอนนะฮะ นอนเอาแรงนั่นแหละ แล้วก็เช้าต่อมาก็มาทำนะฮะ ใส่พรม วางพรมลงไปนะ ไม่ให้ แมงมุมเกิดนะ เว้นสองบล็อกนะฮะ วางแบบนี้ อืม วางตามตามผมก็ได้นะ ประมาณนี้นะฮะ และที่เหลือก็ไม่มีต่อนะฮะ วัน ห้าสิบหกนะฮะ ไฟล์ไม่มีปัญหานะฮะ โดนตัดจบตรงนี้เลย อันนี้คือที่ผมทำ อันนี้คือ นี่เห็นนี่คือฟาร์มอ้อยนะฮะ ที่ยังไม่เสร็จดี อันนี้คือฟาร์ม monster นะฮะ ซึ่งซีรีส์นี้มันก็คงจบเพียงแค่นี้นะฮะ ไฟล์มันเสียไง ที่จริงผมยังอยากเล่นอีกร้อยวันนะ ถึงหนึ่งร้อยวันนั่นแหละ แต่ไฟล์มันเสียนะ ก็ขอปิดซีรีส์นี้เลยแล้วกันนะฮะ และนี่สิ่งที่ผมทำมาตลอด ห้าสิบ วันนี้นะครับ ก็ได้ดูแค่นี้นะ ก็มัน ก็คงได้ตัดจบแบบเพียงแค่นี้แหละ อนาคตอาจจะมีโลกแบบนี้ ผมอาจจะเล่นอีกนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีปัญหานะฮะ ก็ตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย